محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم ฟะอินนะอัศดะกัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์ วะเอาซะกัลอุรอกะลิมะตุตตักวา วะค็อยรัลมิลัลมิลละตุอิบรอฮีม วะค็อยรัลฮะดีฮะดีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮา วะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์ วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์ วะกุลฎอลาละตินฟินนาร์ ศรัทธาชนที่รักยิ่งทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม จะอยู่ในมัสยิดของอัลลอฮ์ก็ต้องมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ จะอยู่นอกมัสยิด จะอยู่ในตลาด จะอยู่ในที่ทำงาน จะอยู่ที่บ้าน จะอยู่ กันหลายๆคน หรือจะอยู่ลำพัง เราก็ต้องมีความตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาอยู่เสมอ เพราะความตักวานั้นในดุนยาเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลา ได้รับริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอาคิเราะห์เราก็จะได้รับการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความยุ่งยากต่างๆ ช่วยเหลือให้รอดพ้นจากการจากการในการข้ามสะพานซิรอต แล้วก็ทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการถัดมาที่อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ อยากจะชวนพี่น้องมาคุย ในเรื่องที่มันมีความวุ่นวายมากๆแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องหนึ่งที่มันมีความวุ่นวายมากๆ ความวุ่นวายนี้ไม่ได้อยู่ไหนไกลเลย แต่ว่าอยู่ในหัวของเราเอง ในหัวของเรานั้นมีเสียงต่างๆมากมาย เดี๋ยวก็เสียงนั่น เดี๋ยวก็เสียงนี่เต็มไปหมด ในหัวของเรา มันไม่ได้มีแต่เสียงของเราเท่านั้น ในหัวของเรานั้นมันมีหลายอย่างด้วยกันที่มุสลิมจะต้องมาทำความรู้จัก แล้วก็จะต้องรู้ว่าเราต้องทำอย่างไร เพราะบางคนแพ้เสียงในหัว ได้ยินอะไรก็ทำแบบนั้น อยากจะโกรธก็โกรธเลย บอกให้โมโหก็โมโห บอกให้ ทำร้ายก็ทำร้ายเลย บอกให้พูดไม่ดีก็พูดไม่ดีเลย มันมีอะไรที่โผล่เข้ามาในหัวเนี่ย บางคนทำตามทันที โดยไม่มีจิตใจที่จะยับยั้งชั่งใจตึกตองดูก่อน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย อยากจะแบ่งเสียงในหัวของเรานั้น เป็นดังต่อไปนี้ประเภทที่หนึ่ง เป็นเสียงที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาจจะเป็นเสียงที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาโดยตรงหรือจะผ่านมาลาอิกะฮ์ก็ตาม มันมีหะดีษบทหนึ่งนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อินนะลิชัยฏอนิลัมมะ อินนะลิชัยฏอนิลัมมะลัมมะลัมมะตันบิบนีอาดัมแท้จริงสำหรับชัยฏอนนั้นมันมี มันมีการกระซิบ อยู่ในตัวของลูกหลานของอาดัมก็คือพวกเราทุกคน มันมีการกระซิบในตัวของเราวะลิลมะลากิลัมมะ มาลาอิกะฮ์เองก็มีการกระซิบ ในหัวของเราเช่นกัน ฟะอัมมาลัมมะตุชัยฏอนส่วนการกระซิบของชัยฏอนนั้นฟะอีอาดุนบิชชัรริวะตักซีบุนบิลฮักกี ส่วนการกระซิบของชัยฏอนนั้นมันจะหลอกล่อมันจะสัญญิงสัญญากับเราว่าทำแบบนี้สิแล้วชีวิตจะดีขึ้น ทำแบบนี้สิแล้วก็เราก็จะร่ำรวยมากขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้นสัญญาให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วชีวิตจะดีขึ้น ถอดผ้าคลุมผมซะหน่อยนึงเดี๋ยวหางานหาการที่มีรายได้สูงๆได้ มันก็จะสัญญาให้เรานั้นมันจะบอกให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีและบอกกับเราว่าชีวิตจะดีขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ให้เรานั้นปฏิเสธความจริง วะอัมมาลัมมะตุลมะลักส่วนการกระซิบของมาลาอิกะห์นั้นฟะอีอาดุนบิลค็อยริวะตัสดีกุนบิลฮักกี ส่วนของมาลาอิกะห์นั้นกระซิบเราสัญญากับเราว่าถ้าหากว่าเราเชื่อฟังอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะดูแลเรา เราเชื่อฟังอัลลอฮ์เราจะพบกับความสุขเราเชื่อฟังอัลลอฮ์กลับไปหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทรงอภัยในบาปต่างๆที่เราทำมาเราเชื่อฟังอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้สวรรค์เป็นการตอบแทนแก่เรานี่มาจากมาลาอิกะห์ ท่านนบีได้กล่าวต่อไปว่าฟะมันวะจดะซาลิกะฟัลยะลัมอันนะฮูมินัลลอฮ์ ถ้าหากว่าใครพบดังกล่าวก็คือที่มาจากมาลาอิกะห์ จงรู้เถิดว่านี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัลยะฮ์มะดิลลาห์ก็จงขอบคุณอัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องครับบางครั้งเวลาที่ เราเดินผ่านตู้บริจาคเรารู้สึกอยากจะบริจาคขึ้นมา เห็นคน น่าสงสาร เห็นคนจนน่าสงสารเราก็คิดว่าเอ้ยช่วยเขาซะหน่อยดีกว่าไหมอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์เมตตา นี่อาจจะมาจากมาลักมาจากมาลาอิกะห์มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาถ้าหากว่าเรามีความคิดที่ดีแบบนี้ ทำงานเพลินๆนึกขึ้นมาได้อ้าวยังไม่ได้ละหมาดเลยรีบไปดีกว่า อาคิเราะห์สำคัญที่สุดนี่อาจจะมาจากมาลาอิกา ให้เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามันวะจะดัลอุครอแต่ถ้าเกิดว่าเราเจออีกอย่างหนึ่งเจอจากชัยฏอนให้เราทำบาปให้เราทำชั่วแล้วบอกว่าชีวิตจะดีขึ้นฟัลยะตะอวัซบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกขับไล่ซุมมะกอรออะอัชชัยฏอนุยะอิดุกุมุลฟักรวะยะมุรุกุมบิลฟะฮชาหลังจากนั้นท่านนบีก็ได้อ่านอายะนี้ว่าชัยฏอนนั้นมันจะสัญญาแก่พวกเจ้ามันจะขู่พวกเจ้าว่าจะว่าจะยากจนและจะใช้พวกเจ้านั้นให้ทำบาป นี่คือมาจากชัยฏอนเมื่อกี้ที่ผมพูดมาประการแรกก็คือสิ่งที่มาจากมาลาอิกะห์ประการที่สองก็คือมาจากชัยฏอนนั่นเองดังที่ในในหะดีษที่ผมกล่าวแก่พี่น้องไปแล้วก็รวมถึง อายะที่เราอ่านเป็นประจำ มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้ที่มากระซิบกระซาบผู้ที่ชอบซ่อนตัวหมายถึงชัยฏอนอัลลซียุวัสวิซุฟีซุดูรินนาสผู้ที่กระซิบอยู่ในหัวอกของมนุษย์มินัลจินนะติวันนาสทั้งยิน และก็ทั้งมนุษย์ เพราะฉะนั้นบางอย่างนั้นที่อยู่ในหัวเราไม่ใช่มาจากเราแต่มาจากชัยฏอน ถ้ามันอยากจะให้เราทำบาปอยากจะให้เราทำชั่ว บางทีอยากจะให้เราทะเลาะทะเลาะกันนี่มาจากชัยฏอนเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้ต้องกล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ประเภทที่สามเสียงที่มันอยู่ในหัวของเรา คืออะไร อันนัฟสุหะดีษุนนัฟมันคือ จิตใจของเราเอง จิตใจของเราเองเป็นแบบนั้นถ้าจิตใจของเราเป็นคนที่ว้าวุ่นมันก็จะมีแต่ความว้าวุ่นสับสนเต็มไปหมดอยู่ในหัวของเรา ถ้าจิตใจของเราเป็นจิตใจที่มีอีมาน มันก็จะค่อยๆสงบลงสงบลง ถ้าจิตใจของเราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺตะอาลารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเป็นประจำจิตใจของเรานั้นก็จะสงบแล้วก็มั่นคง เกี่ยวกับในเรื่องของจิตใจของจิตใจของพวกเรานั้นนะครับ ก็อยากที่จะพูดประเภทต่างๆของจิตใจ เพื่อที่เราจะได้มาทำความเข้าใจเวลาที่เราเจอเสียงต่างๆในหัวเนี่ยเราจะต้องพยายามมาแยกว่าเอ๊ะมันเป็นเสียงจากไหนกันแน่ และเพื่อที่เราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงกับเสียงนี้ต่อไป จิตใจประเภทที่หนึ่งที่อัลกุรอานสอนให้เรารู้จัก เรียกว่าจิตใจอัมมารอบิซู จิตใจที่ชอบใช้หรือว่าชอบบงการให้ทำชั่วชอบบงการให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสว่าวะมาอุบัรริอุนัฟซีอินนันนัฟซะละอัมมาเราะตุมบิสซู อิลลามารอฮิมาร็อบบี อัลลอฮฺได้ตรัสไว้ผ่านคำพูดของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันไม่รับรองว่าจิตใจของฉันนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่อง แท้จริงจิตใจนั้นมันแน่นอนว่ามันชอบอัมมาเราะชอบบงการชอบใช้ บิซูให้เราทำชั่ว จิตใจที่อยู่ในระดับนี้มันก็เหมือนไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลยอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากเล่นก็เล่นอยากเวลาโมโหก็จัดการทันทีนะใช้แรงใช้ อ่า ก็จะใช้คำพูดที่ไม่ดีก็จะใช้การกระทำที่เลวร้ายตอบโต้ไปทันทีเลย นี่ก็คือจิตใจที่ไม่มีการคัดกรองใดๆไม่มีการยับยั้งชั่งใจใดๆจิตใจประเภทนี้ เป็นจิตใจที่เราจะต้องระมัดระวังให้มากจิตใจที่ไม่มีการยับยั้งชั่งใจจิตใจที่เอาตัวเองเอาแต่คิดแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลักไม่คิดถึงเรื่องคนอื่น จิตใจที่คิดแต่จะสะดวกสบายคิดแต่จะหาความสุขที่ฉาบฉวยข้างหน้าไม่สนใจอย่างอื่นจะเป็นยังไงแต่ขอให้ฉันมีความสุขไว้ก่อนจะทำผิดจะทำเลวจะต้องทำยังไงไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ไม่ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็เป็นจิตใจที่ว่าเอาตัวเองเป็นใหญ่ ชอบดื้อรั้นอย่างมาก นี่เป็นจิตใจที่เราบางทีเราก็จะเจอในกับเด็กๆของเรายังไม่ค่อยได้รับการขัดเกลาเท่าไหร่มักจะเป็นจิตใจแบบนี้แหละอยากจะอะไรก็ทำแบบนั้นอยากเล่นก็เล่นอยากกินก็กิน อยากจะทะเลาะก็ทะเลาะ เอาตัวเองเป็นใหญ่ไม่คิดถึงใครแล้วก็ดื้อรั้นอย่างที่สุดนี่คือจิตใจประเภทที่หนึ่งนัฟซุนอัมมารอบิซูจิตใจที่ใช้ให้ทำบาป จิตใจประการต่อมาเรียกว่านัฟซุลลาวามะ จิตใจที่ชอบตำหนิ เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่าวะลาอุกซิมุบินนัฟซิลลาวามะและขอสาบานอย่างหนักแน่นด้วยกับจิตใจที่ชอบตำหนิ จิตใจที่ชอบตำหนินั้นก็คือจิตใจที่ มันก็จะแบ่งเป็นสองด้านด้วยกัน ด้านบวกด้านที่ดี เวลาที่เราทำผิด เรารู้สึกไม่ดีตำหนิตัวเอง เมื่อกี้เราพูดจาแรงกับเพื่อนเรารู้สึกไม่ดีขึ้นมากับตัวเอง นี่เป็นจิตใจตำหนิในด้านดี เวลาที่เราบกพร่องเราละหมาดรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสมาธิรู้สึกว่าตัวเองแย่ตัวเองไม่เอาไหนเดี๋ยวจะต้องพยายามทำให้ดีนี่จิตใจเราวามะจิตใจที่ชอบตำหนิในด้านที่ดีมันเป็นจิตใจที่จะทำให้เรานั้นเตาบัตกับตัวกับใจจิตใจที่อยากจะให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ดีๆยิ่งๆขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจิตใจลาวามะที่ชอบตำหนิในด้าน ลบล่ะจะเป็นยังไง มันก็จะตำหนิเรา ตำหนิไปเรื่อยๆจนเรานั้นกลายเป็นคนที่สิ้นหวังในเมตตาของอัลลอฮ์ ตำหนิเราว่าเรานั้นเป็นคนไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเป็นคนที่ไม่มีใครรักเป็นคนที่ ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จไม่มีใครต้องการไม่รู้จะอยู่ไปทำไม นี่คือจิตใจลาวามะในด้านลบที่เราจะต้องระมัดระวังให้ดีต้องขัดเกลา ส่วนจิตใจประเภทที่สาม นัฟซุลมุตมะอินนะ จิตใจที่สงบแล้ว จิตใจอันแรกมันเหมือนกับเป็นจิตใจดิบอยู่ยังไม่ได้รับการพัฒนา จิตใจที่สองนั้นเริ่มพัฒนาเริ่มรู้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว จิตใจที่สามมุตมะอินนะดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่ายาอัยยะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะ โอ้ดวงจิตที่สงบแล้วเอ๋ย ใครก็ตามที่พัฒนาตัวเอง เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาทำความดีเยอะๆโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรานั้นจะมีจิตใจที่สงบมุตมะอินนะ ยิ่งเราทำดีมากยิ่งเราพูดดีคิดดีทำดีจิตใจของเราก็จะสวยงามแล้วก็จะสงบมากขึ้นยิ่งเรารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลามากขึ้นจิตใจของเราก็จะสงบ เมื่อจิตใจของของเราสงบในตอนที่เราตายไป ปกติแล้วคนที่ตายไปนั้นเขาตกใจ เขาตกใจอย่างอย่างหนักเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะตายแล้วเหรอตอนนี้สับสนไปหมดว่าจะเป็นยังไงข้างหน้าจะเป็นยังไง กลัวไปหมดข้างหลังเอ๊ะครอบครัวจะเป็นยังไงมันว้าวุ่นเต็มไปว้าวุ่นไปหมดเลย แต่คนที่มีจิตใจที่สงบ อัลลอฮฺตะอาลาจะตรัสแก่เขายาอัยยะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะโอ้จิตใจที่สงบแล้วเอ๋ย อิรจิอีอีลาร็อบบิกิรอฎิยะตัมมารฎียะเจ้าจงกลับมาสู่องค์อภิบาลของเจ้าเถิดในสภาพที่พอใจและได้รับความพึงพอพระทัยจากพระองค์ ให้กลับมาไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรให้ต้องกลัวอีกแล้ว ฟะดะคูลีฟีอิบาดีมามาเข้ามาอยู่มาอยู่ในรวมมารวมกันในกลุ่มบ่าวที่ดีของฉัน ฟะดะคูลีฟีอิบาดีวะดะคูลีญันนะตีแล้วก็มามามาเข้าสวรรค์ของฉันเถิด ถ้าเราตายไปแล้วเราได้ยินเสียงนี้อัลฮัมดุลิลลาห์แสดงว่าชีวิตที่เราใช้มาในดุนยานี้เราประสบความสำเร็จเรามีการพัฒนาจิตใจของเราจนกระทั่งว่าได้มีหัวใจที่มั่นคง มีหัวใจที่สงบอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจที่สงบนั้นนะครับเวลาที่ สมมุติว่าเวลาที่มีคนมาแกล้งเนี่ย เขาจะตอบโต้ไหมเขาไม่ตอบโต้หรอก เขาคิดเรื่องการให้อภัย เขาคิดถึงว่าเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะช่วยอะไรเขาได้หรือเปล่า เขาไม่มีความเกลียดไม่มีความแค้นอะไรแบบนั้นเขามีหัวใจที่สงบนั่นเขาทำไม่ดีเราจะช่วยแก้ปัญหาเขายังไงดีตอนนี้เขากำลังทำบาป สำหรับตัวฉันฉันให้อภัยฉันไม่ถือสาใดๆเวลาที่เวลาที่ละหมาดคนที่จิตใจยังไม่ดีเนี่ยเขาก็จะคิดว่าละหมาดนั้นน่ะมันเป็นภาระมันเป็นหน้าที่ แต่คนที่หัวใจสงบเวลาละหมาดนี่เวลาเข้าเฝ้าคนที่เขารักเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ที่ที่เขารักที่สุดเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดละหมาดเขามีความสุขกับการละหมาดเหมือนกับที่ท่านนบีได้กล่าวว่าจุอิลัตกุรตุไอนีบิศลาฟิศลาฉันนั้นถูกทำให้ความความชื่นตาเย็นใจของฉันนั้นอยู่ที่การละหมาด ถ้าหากว่าเราพัฒนาหัวใจจนกระทั่งว่าไปถึงจิตใจที่สงบได้การทำอิบาดะห์ทำให้เรามีความสุข ในขณะที่คนทั่วๆไปบางทีการการละหมาดมันเหนื่อยการละหมาดอ้าวอีกแล้วเหรอต้องละหมาดอีกแล้วเหรอ แต่คนที่หัวใจสงบเขาเฝ้ารอเวลาเมื่อไหร่นะจะถึงอีกเวลาหนึ่งเมื่อไหร่นะจะถึงอีกเวลาหนึ่ง ละหมาดดูละหมาดซุบฮีเสร็จโหกว่าจะถึงละหมาดดุฮลีอีกตั้งนาน ฉันต้องละหมาดดูฮาไม่งั้นฉันฉันอยากจะสัมผัสความสุขอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนกลางคืนเขาสามารถลุกขึ้นมา แล้วก็อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาขอดุอามาอ่านอัลกุรอานมาละหมาดมาขออภัยโทษเขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้เพราะเขามีหัวใจที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นแล้วนะวันนี้ก็อยากที่จะให้พี่น้อง ต้องรู้ว่าเสียงในหัวของเรานะมันมีอะไรบ้าง พอเรารู้ว่ามันมีอะไรบ้าง คำแนะนำเป็นยังไงล่ะข้อที่หนึ่ง วะอิมมายันซะกอนนะกะมินัชชัยฏอนินัซกุน ฟัสตะอิซบิลลาฮิ และหากว่ามีการยุแย่ใดๆจากชัยฏอนต่อเจ้านั้นก็จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ เวลาที่มันมีอะไรที่ทำให้เราไม่อยากจะทำไม่ดีหรืออยากจะโมโหอยากจะทะเลาะอยากจะทำบาปขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมมีสติก่อนอย่าเป็นคนที่ว่าเสียงอะไรมาก็ทำตามนั้นเสียงอะไรมาทำตามนั้นอย่าไปเป็นแบบนั้นแต่จงเป็นที่ว่าเราต้องหยุดนิ่งคิดก่อนดังที่อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอินนัลลซีนะตะกอแท้จริงบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง คนที่เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์นั้นอิซามัสซะฮุมตออิฟุมมินัชชัยฏอนเมื่อมีการแทรกแซงจากชัยฏอนมาประสบแก่เขา เมื่อมีเสียงในหัวเกิดขึ้นมาตะซักการูเขาคิดทบทวนก่อน มีอะไรในหัวเข้ามาเนี่ยอย่าไปบอกอย่าไปคิดว่านี่คือตัวของฉันไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวของฉันทั้งหมดบางอย่างนั้นมันมาจากชัยฏอน บางอย่างนั้นมาจากมาลาอิกะห์บางอย่างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางอย่างมันมาจากจิตใจในส่วนที่ว่ามันเป็น ที่ชอบบงการชั่ว บางอย่างมันมาจากจิตใจที่ชอบตำหนิในด้านดีแล้วก็ตำหนิในด้านที่ไม่ดีบางอย่างมาจากจิตใจที่สงบแล้ว เราก็ต้องพยายามคิดก่อนว่าสิ่งที่มันฉันได้ยินตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหน แต่ซักกะรูเขาก็จะคิดทบทวนก่อน ฟะอิซาฮุมมุบซิรูนทันใดเขาก็จะเป็นผู้มองเห็น เห็นว่าจะต้องทำแบบไหนอ๋ออันนี้มาจากชัยฏอนอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมชัยฏอนกำลังยั่วยุฉัน เวลาที่มีใครมามาหาเรื่อง เราก็อยากจะโมโห อยากจะตอบโต้แต่จิตใจของเราจะต้องยับยั้งชั่งใจ เวลาที่มีใครมาบีบแตรใส่เราขับรถปาดหน้าเรา จิตใจบางทีมันจะบอกว่าเนี่ยไม่ยอมไม่ได้นะต้องไปแซงมันต้องบีบแตรไล่มันนะต้องทำให้มันรู้ว่าใครมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้อะไรต่างๆเราก็ต้องรู้ว่าอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะมาจากจิตใจที่คิดชั่วหรือมาจากชัยฏอนก็ได้ เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์ให้ได้ เพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งเราจะรับมือยังไงเราต้องตั้งสติทุกครั้งที่เรามีความคิดใดๆก็แล้วแต่ตั้งสติก่อนคิดก่อนว่าความคิดอันเนี้ยมันมาจากไหน แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องทำยังไงกับมันต่อประการต่อมาก็คือให้เรานั้นพยายามทำดีอยู่เสมอ คิดดีพูดดีทำดีอยู่เป็นประจำหัวใจของเราก็จะดีถ้าเราคิดดีหัวใจของเรามันจะดีแล้วใจมันจะสงบ แต่ถ้าเราคิดไม่ดีหัวใจจะว้าวุ่นจะพลุ่งพล่าน ถ้าหัวใจพลุ่งพล่านเยอะๆแสดงว่าพี่น้องอยู่กับดุนยามากเกินไปละเสพติดดุนยามากเกินไปละดุนยายิ่งเสพติดมากเท่าไหร่จิตใจไม่สงบแน่นอนจิตใจจะยิ่งพลุ่งพล่านมากขึ้น ประการต่อมานะครับ ให้เรานั้นหมั่นรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเป็นประจำอันนี้เป็น keyword ที่สำคัญมากการดูอาและการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจของเราค่อยๆสงบลงสงบลงอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัรเราะห์อายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดว่ายี่สิบแปดว่า อัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ บรรดาผู้ที่เขาศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุม บิซิกริลลาห์และก็หัวใจของเขานั้นสงบลง ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอีมานเงื่อนไขข้อที่หนึ่งข้อที่สอง รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นประจำอาลาบิซิกริลลาฮิตะตะมะอินิลกุลูบพึงทราบเถิดว่าด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นจะทำให้หัวใจสงบ พี่น้องครับเราจะต้องพยายามนึกถึงอัลลอฮ์บ่อยๆ ปกติวิถีชีวิตของมุสลิมเราคิดถึงอัลลอฮ์เป็นประจำเรามีดูอาตื่นนอนดูอาก่อนนอนก่อนกินข้าวหลังกินข้าวเข้ามัสยิดออกมัสยิดเข้าบ้านออกบ้านดูอายามเช้าดูอายามเย็นดูอาเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เรามีความทุกข์ทุกทุกเหตุการณ์เนี่ยเราควรที่จะต้องคิดถึงอัลลอฮ์ตะอาลาก่อน ถ้าเราคิดถึงอัลลอฮ์ตะอาลาก่อนฝึกแบบนี้เป็นประจำเวลาพลิกตัวตอนนอนมีสติขึ้นมาคิดถึงอัลลอฮ์ตะอาลา แล้วก็ขอดุอา เนี่ยเราพยายามทำแบบนี้เป็นประจำหัวใจของเราจะผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ เมื่อหัวใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะดูแลเราอย่างเป็นพิเศษมากขึ้นมากขึ้น เราจะเห็นการดูแลของอัลลอฮ์ตะอาลาใกล้ชิดขึ้น เราจะเห็นการตอบรับดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาที่ชัดเจนขึ้น เรารู้ว่าเวลาที่เรามีปัญหาทีไรอัลลอฮ์ดูแลเราตลอด ทำให้หัวใจของเราค่อยๆสงบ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 ทำอะไรมีปัญหาอะไรรู้ว่าถ้าเราเป็นบ่าวที่ดีเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แล้วก็หาหนทางไปเดี๋ยวอัลลอฮ์จะต้องให้ทางออกแก่เราอย่างแน่นอนเรามีความมั่นคงเรามีความสงบ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ทำให้หัวใจของเราสงบลงสงบลงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในวันนี้เนี่ยพี่น้องก็จะรู้ว่าเสียงในหัวของเรานั้นไม่ใช่ทุกเสียงเป็นเสียงที่มาจากเราเอง และเวลาที่เราเจอเสียงใดๆก็แล้วแต่เราไม่ใช่เสียงนั้นทั้งหมดเราเป็นผู้ที่สังเกตการก่อน ว่ามันเป็นยังไงเป็นผู้สังเกตการแล้วก็ประเมินแล้วค่อยตัดสินใจว่าต้องทำอย่างไร ต้องมีสติเมื่อเรามีสติเราสามารถเผชิญกับเสียงต่างๆในหัวได้อย่างดีด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะเดียวกันเจอเสียงที่ไม่ดีขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้พ้นจากชัยฏอนอาอูซุบิลลาห์ มีเสียงมาบอกว่าโกรธเลยสิโมโหเลยอย่าไปยอมมันอย่างนี้ต้องรีบอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม แล้วก็พยายามทำดีให้เยอะๆการทำดีการเป็นบ่าวที่ดีการมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ทำให้หัวใจของเราค่อยๆสงบลงมีความสุขมากขึ้น ทำอิบาดะห์มีความสุขแล้วก็มีความสงบไว้วางใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็พยายามรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นประจำตัวสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้หัวใจของเราอินชาอัลลอฮ์ค่อยๆสงบลงสงบลงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้พี่น้องทุกท่านนะเห็นเห็นความสำคัญของการที่เรานั้นจะต้องพัฒนาหัวใจของเรานั้นไปสู่หัวใจที่สงบให้ได้ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้หนทางไปสู่หัวใจที่สงบของพวกเรานั้นเป็นหนทางที่ง่ายดายได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาให้เรานั้นก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปให้เรานั้นได้มีหัวใจที่สงบแล้ว ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้เรานั้นเมื่อตอนที่เราเสียชีวิตไปได้ยินเสียงจากอัลลอฮ์ตะอาลายาอัยยะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะห์ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อเรากลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาได้รับความพึงพอพระทัยจากพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม